ที่วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ่าค่ะ อำเภอทุ่งเขาหลวง นำโดยนายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเฮ็ดบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมเป็นจำนวนหลาย เพื่อแสดงออกค่ะถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นการส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน ได้น้อมนำค่ะหลักธรรมและก็พิธีกรรมมาปรับใส่ในการดำเนินชีวิตประจำวัน อันเป็นการส่งเสริมคุณธรรมและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรม พิธีกรรมที่ดีงาม ในการร่วมกันอนุรักษ์ สืบทอดอย่างยั่งยืนให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไป และก็ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนค่ะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งส่งเสริมให้นำหลักธรรมเป็นศาสนานะคะทางศาสนามาเป็นเครื่องมือในการสร้างสติ สมาธิและก็ปัญญานำมาประพฤติปฏิบัตินะคะ อีกทั้งให้พี่น้องประชาชนค่ะในสังคมมีความสามัคคีปรองดอง โดยการเฮ็ดกิจกรรมทางศาสนาร่วมกัน โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลาง ในการเชื่อมโยงระหว่างสถาบันชาติ ศาสนาและประชาชน เหตุให้ประเทศชาติเกิดความสันติสุข เป็นพลังในการขับเคลื่อนค่ะ อันจะก่อให้เกิดความสมาขออภัยค่ะ ความสมานฉันท์ในสังคมอย่างยั่งยืนสืบไปนั่นเองค่ะ